หลังจากนี้ก็ชัดเจนครับว่าผมก็ยังเป็นตัวตนของผมเหมือนเดิมทำหน้าที่บทบาทชมรมแพทย์ชนบทเหมือนเดิม ครับ ถ้าคำสั่งมา เราก็ย้าย ไม่ลาออกแน่นอนเพราะสิ่งที่ชมรมแพทย์ชนบท คัดค้านก็เกี่ยวเนื่องกับการเมืองชัดเจน สาเหตุที่เป็นเรื่องที่ บอกยากนะครับจริงๆอาจจะเป็นเหตุรวมๆนะมันคงไม่ใช่เหตุใดเหตุหนึ่งเป็นการเฉพาะเพราะผมเองก็ไม่ได้ ผมทำหลายเรื่องครับที่สำคัญที่สุดก็เรื่องที่เด่นชัดมากก็คือเรื่องของนายจนะเองที่ผมร่วมกับชาวบ้านคัดค้านโครงการก่อสร้างนิคมอุตสาหกรรมจะนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเหตุหนึ่งแน่ๆเพราะว่าเป็นการ แสดงออกที่ค่อนข้างชัดเจนร่วมกับชุมชน ซึ่งก็ไม่เห็นด้วยกับโครงการสำคัญของรัฐบาล ครับตรงนั้นก็จะเป็นบทบาทในฐานะ เป็นประธานชมรมแพทย์ชนบทครับซึ่งมีหลายเรื่องมาก เรื่องวัคซีนเรื่องโควิด เรื่องกัญชาเรื่อง ATK หรือแม้แต่เรื่องการโยกย้ายไม่เป็นธรรมที่ผ่านมาเรื่องของ การจัดสรรงบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าในกลุ่มของส่งเสริมป้องกันที่ยังมีปัญหาอยู่เป็นต้นคือหลายเรื่องครับที่ชมรมแพทย์ชนบทเอง ชมรมก็ไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับชมรมก็คือชมรมนะ มีเพื่อนแพทย์ พี่ๆน้องๆกลุ่มใหญ่ที่ช่วยกันแล้วแต่ละคนก็มีประเด็นของตัวเอง นั้นประเด็นที่ชมรมแพทย์เคลื่อนก็จะเป็นค่อนข้างกว้าง แต่เกี่ยวเนื่องกับสาธารณสุขเป็นหลักสาธารณสุขเป็นหลัก ในการย้ายครั้งนี้เนี่ย ปกติการโยกย้ายเนี่ยครับตำแหน่งของผู้อำนวยการโรงพยาบาลอำเภอเนี่ยผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชน เป็นตำแหน่งที่ไม่มีวาระครับไม่มีวาระ การจะย้ายเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ต้องสมัครใจคือเราต้องสมัครใจ ถ้าเราไม่สมัครใจก็จะเหลือ เหตุย้ายที่สำคัญก็คือเรื่องที่ เรามีความผิด ทำผิดที่จะไปต้องย้ายออกเพื่อให้ สามารถเข้ามาดูแลโรงพยาบาลได้ใหม่ซึ่งกรณีความผิดก็ไม่มี ครับ ผมก็ไม่ได้สมัครใจย้ายครับก็จะเป็นเหตุย้ายก็มีแค่นี้อีกอันหนึ่งก็คือให้ไปทำงานที่อื่น เช่นผู้ใหญ่เห็นความสามารถอย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่า แพทย์ชนบทมีความสามารถผมมีความสามารถคนเก่งๆต้องไปอยู่ที่ ยากๆอันนั้นก็เป็นเหตุผลได้ครับแต่โดยธรรมเนียมปฏิบัติเขาก็จะเรียกคุยนะผู้ใหญ่ก็จะเรียกคุยเรียกปรึกษาหารือว่าอยากจะให้ คุณหมอไปที่โน่นนะ จะไปช่วยกันทำงานที่สำคัญกว่าหรืออะไรเงี้ยก็จะเรียกคุยแต่กรณีนี้ก็ไม่มีการเรียกคุย
ก็คือยืนยันว่า
ก็เป็นคำสั่งก็มาเลยครับมาทางสื่อด้วย ปัจจุบันก็ยังไม่เห็นคำสั่งตัวจริงเลย
กับทางสสจก็ยังไม่ได้คุย
สสจ.ก็ไม่ได้เรียกคุยเพราะคำสั่งยังไม่เห็นครับ
ไม่ได้เรียกคุย ท่าน ผู้ตรวจนี้ไม่ได้คุยแน่
ผู้ตรวจท่านนี้ไม่ได้คุยครับ ผู้ตรวจท่านที่แล้วได้คุยกันบ้างแต่ก็ คุยกันในเชิง ที่ปรึกษาหารือกันเพราะท่านผู้ตรวจก็รู้สึกว่าเป็นการโยกย้ายที่ไม่เป็นธรรมแล้วก็ท่านก็ไม่มีอำนาจในการย้าย
แล้วหมอหลังจากนี้จะทำยังไง
หลังจากนี้ก็ชัดเจนครับว่าเส้นทางชีวิตเนาะ ผมก็ยังเป็นตัวตนของผมเหมือนเดิม
อืม
ก็ยังคัดค้านโครงการนิคมเหมือนเดิมยังทำหน้าที่บทบาทชมรมแพทย์ชนบทเหมือนเดิมครับ ถ้าคำสั่งมา เราก็ย้าย ไม่ลาออกแน่นอน ครับย้ายแต่แน่นอนย้ายแล้วเราก็อุทธรณ์คำสั่ง
มี
ถ้าอุทธรณ์คำสั่งแล้วผลการอุทธรณ์คำสั่งยังยืนยัน ให้ย้ายเหมือนเดิมเนี่ย การอุทธรณ์คำสั่งก็อุทธรณ์ไปที่กระทรวงสาธารณสุขนะ ซึ่งก็แนวโน้มก็น่าจะคำตอบเหมือนเดิมก็ต้อง ฟ้องศาลปกครอง หรือว่า ถ้าในส่วนของชมรมแพทย์ชนบทคุยกันคิดว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ชัดเจนว่าเป็นการประพฤติมิชอบหรือว่ามีกรณีกลั่นแกล้ง
อืม
ก็ยังมีกฎหมายอาญามาตรา157ที่เราสามารถฟ้องได้
อืม อืม
ครับ
รู้สึกว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมือง ในความรู้สึกของหมอ
เกี่ยวข้องแน่นอนครับ
แน่นอน
ครับเพราะสิ่งที่ชมรมแพทย์ชนบท คัดค้านก็เกี่ยวเนื่องกับการเมืองชัดเจน
อืม
ครับ